สุริฉัน ไม่ ค่อยชวง มาแต่งตัว เป็นชาย พ่อคุณโจร แกคงจะหมาย กลัวคนทั้งหลาย ดูหมิ่น ฉันกลัวตำรวจ จะกรวดไล่ เพราะพ่อนิสัย เป็นโจร ไม่อยากให้พ่อ เป็นขโมย ประเดี๋ยว ต้องโดนยิงดิน ชอบพาลูกน้อง ตามกล ทำไม พ่อปน เขากิน
สร้างความสงสัยกับสุริฉันนะครับ เมื่อพูดถึงพ่อ
ทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่
ขอบคุณค่ะ
มอบให้กับนางเอกน้องบูนะครับศิลปิน เด็ก
ทุกวันนี้ชีวิตของสุริฉันเกิดมา มีพ่อ ก็คือพ่อมเหสวน พ่อมเหสวนนะ มีอาชีพเป็นโจร สุริฉันเคยเตือนพ่อหลายครั้งแล้วว่าให้พ่อเลิกทำอาชีพนี้แต่พ่อก็บอกกับสุริฉัน ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงสุริฉันมาตั้งแต่เด็กจนโต จะทำยังไงได้สุริฉันก็ได้แต่เป็นห่วงพ่อ แต่ที่สำคัญเลย พ่อมี ขุนโจรคนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อพี่เสือกพูดถึงพี่เสือกแล้วมันน่าหมั่นไส้จริงๆเลย
พบกับดาวตลกน้องเต๋าครับรับบทเป็นเจ้าเสือครับพี่น้อง
เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่อง งานการก็ไม่ทำและที่สำคัญนะชอบมาคอยมองสุริฉันอยู่เรื่อยเลยถ้าวันนี้พี่เสือกมานะสุริฉันจะฟ้องพ่อให้ดู ใช้ไม่ได้
ไง สวัสดีครับ ชื่อเสือกครับ เป็นลูกโจรครับลูกโจรมเหสวน พ่อเป็นโจรครับโอ้โหตอนแรกพ่อไม่ได้เป็นโจร พ่อเป็นคนดีพอพ่อไปปล้นเขาเท่านั้นเนี่ยเป็นโจรเลย บ้าบอกคอแตกมีน้อง น้องเป็น ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่น้องฉันทีนี้ฉันเกิดก่อนมันเกิดที่หลังมันเลยเป็นน้องฉัน ทีนี้ไอ้สุริฉันเนี่ยมันจะเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิงไงทีนี้มันแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่กิริยาท่าทางอะไรมันไม่ใช่เลยอ่ะฉันก็เลย สังเกตเอาว่ามันเป็นผู้หญิงไง ฉันอยากจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเกิดฉันรู้ว่าเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะต้องจับมันทำเมียให้ได้เลย ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงไว้กันโอ้โห
เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าวันนี้พี่เสือกแอบมาหาและมาทำตาเล็กตาน้อยอีกนะจะต่อยให้ตาหลุดเลยคอยดู พี่เสือก
มึงเลย
พี่แกทำอะไรของพี่เนี่ยฮะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมมึงอะ
เป็นผู้หญิงอะไรเราก็เห็นอยู่ว่าฉันเป็นผู้ชาย
ผู้ชายทำไมมึงต้องร้องวายด้วยมึงตกใจขนาดนั้นเลยไง
ก็แกเล่นมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงแบบนี้ใครไม่ตกใจบ้างเรา
ผู้ชายก็ตกใจกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอย่างงี้มึง
จริงเหรอ
ว้ายมึงบ้าแล้ว
ก็มันเป็นคำอุทาน
โอ้โหผู้ชายเอาปืนมายิงข้างหูปังปังปังยังไม่ตกใจ
จริงเหรอ แหม ไหนบอกเป็นผู้ชายไม่ตกใจง่ายไง
กูก็เผลอว่ามึงอ่ะ
ใช่ใช่ไหมแกอะ
ไม่ใช่บ้าเหรอ
มาทำไมเนี่ยฮะพี่เสือก มาทุกวันเลยน่ารำคาญ
นี่สุริฉัน มีเรื่องจะมาถามมึงเว้ย
เรื่องอะไร
มึงกูก็มาถามทุกวี่ทุกวันแหละมึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่
เอ๊ะพี่เสือกแกนี่แล้วหรือฉันบอกว่าฉันเป็นผู้ชาย
ได้
แต่งตัวแบบนี้จะเป็นผู้หญิงได้ไงเรา
กูไม่เชื่อเอางี้ เยี่ยวใส่ขวดแข่งกับกูไหม
ทะลึ่งจริงเลย
เอาไหม
มาแล้ว
น่าเกลียด
ทางด้านเหสวน
ไม่เล่นด้วยหรอกนะออกไปเลย
หลังจาก
อะไร
ออกไป
ถูกราชบุตร
ไม่
ช่วยพ่อด้วยลูก
ศรีสุชาติทำร้าย ก็กลับมาหาลูกทั้งสอง ไอ้เสือครับนี่ ด้วยความเป็นห่วงพ่อรักพ่อไอ้พ่อถูกทำร้ายครับประคองครับ นี่ครับ สงสัยนี่จะได้กับพ่อ
แกเบาๆหน่อยสิ
เสือ
พี่เสือก
เสือ อย่าลูก พ่อไม่อยากเป็นพ่ออกตัญญูลูก
เป็นไรเนี่ย
คนพ่อลุกมาแล้วลูก
นี่พี่เสือก
ลำพังพ่อโดนแทงมาไม่เท่าไหร่นะลูกนะ แต่กูจะมาตายเพราะปากมึงเนี่ย ไปต้มรถ
พ่อ
สุริชัน
พ่อจ๋า เกิดอะไรขึ้น ใครทำร้ายพ่อมา
สุริชันอยู่ไหนลูก
พ่อจ๋าสุริฉันอยู่นี่
พ่อมีความจริง ความจริงที่อยากจะบอกกับเจ้า
ของจริง
เพราะแท้จริงๆสุริชัน เจ้าคือพระราชธิดาแห่งเวียงฟ้านคร เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริง ทำไมพ่อพูดแบบนี้ สุริชันเป็นลูกพ่อ พ่ออย่าทำแบบนี้สิจ๊ะ
สุริชัน ลูกต้องเชื่อนะ พ่อเหลือเวลาไม่มากแล้ว
ไม่
ในวันนี้ กษัตริย์สุรศรี กษัตริย์แห่งศิลานคร ก็ได้ยกกองทัพมาเหยียบย่ำแผ่นเวียงฟ้า เสด็จพ่อของเจ้า ให้นามว่าองค์เทพมณีและพระมเหสีศรีเบญจา พระองค์ได้ออกต้านศึกพร้อมพ่อ ต่างได้รับความพ่ายแพ้กลับมา เนื่องด้วยสุรศรีราชาต้องการแผ่นเวียงฟ้า เพื่อเป็นของขวัญแก่การประสูติราชโอรสองค์ใหม่ ให้นามว่านรสิงห์หน้าปาน
นรสิงห์หน้าปาน
แต่พ่อ ก็ไม่อาจยับยั้งศึกครั้งนั้นได้ สุริชัน ถามพ่อมาตลอดไม่ใช่หรือไง ว่าสิ่งที่ติดตัวเจ้ามามันคืออะไร สิ่งนี้นะลูกนะ มันคือสิ่งยืนยันว่าเจ้าคือพระราชธิดาตัวจริง มีชื่อว่าเหรียญสิงแก้ว แต่จำไว้นะ มันจึงมีอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่งอยู่กับพี่ชายของเจ้า เจ้าให้คำมั่นกับพ่อ
พ่อจ๋า
ว่าเจ้าต้องกอบกู้เอกราชของเวียงฟ้ากลับคืนไม่ได้
สุริชันสัญญาพ่อ
เจ้าต้องฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้
สุริชันสัญญา
สัญญานะลูก
พ่อทำใจดีๆเอาไว้
สัญญานะ
พ่อจ๋า
และแล้วดวงวิญญาณของมเหสวน ก็หลุดลอยออกจากร่าง ไอ้สิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดกลางคลองตะเคียนพี่น้อง ไปไม่กลับกลับไปเกิดฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ทุกคนก็ต้องไปครับ ไม่ว่าลิเกหรือคนดูครับที่ไม่ได้ลิเกเสร็จเป็นหนึ่งแล้ว อยู่นี่
เจ้าประคุณบุญปลูก ของลูก แก้ว พ่อตายแล้วลูกมองเห็น พ่อเป็นผี พ่ ขอสาบานต่อหน้า ใครราวี จะย่ำยีมันให้ยับ ไม่กลับ มือ
สร้างความเสียใจครับ ส่วนราชเสือก เห็นพ่อการไม่ดีก็ไปต้มน้ำร้อน รถทะเบียนกปครับ1593ขยับรถเลยครับ1593
พี่เสือ พี่มาไม่ทันแล้วพี่ พ่อตายแล้ว พี่เสือก
มึงอะไรมึงเนี่ย
ตายแล้ว
อ้าว กูตายแล้วเนี่ย
พ่อ
อะไร
พ่อตาย
กูตายแล้ว
ครับ
แล้วมึงทำอะไรมึง
ฮะ
ทำอะไร
รดน้ำศพ
รดน้ำอะไรมึงต้องเอาน้ำร้อนมาลดทำไม
ไม่ได้ร้อนอย่างนั้นเลยทนมือไม้อ่อนหนูเลยทำตก
มึงรู้เวลามันร้อน
ไม่ร้อนหรอกตักในกระติกมา
ไม่รู้เรื่องมักง่ายมึงอะ
แกเนี่ยมักง่ายตายห่าได้เสือกร้อนอีก
พี่เสือก พี่ทำอะไรเนี่ย
พ่อตายแล้ว
พ่อตายแล้วพี่เสือก
เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมาเล่น มีกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง ไม่มีพ่อคอยดูแลอีกแล้ว
พี่เสือก
พี่ฉัน เป็นเมียกูเหอะ
พี่เสือก
ขอ
แกนี่เล้าหลือจริงๆเลย
เมียกู สุยฉัน
ขอบคุณนะคะ
สุยฉันเป็นเมียพี่
อย่าเล้าหลือได้ไหม
สุยฉัน
ขอบคุณค่ะ มารับรางวัลก่อน
ขอเวลากันนิดนึงครับ
พี่เสือก ถึงพี่จะรู้ความจริง ว่าฉันเป็นผู้หญิง แต่ฉันก็เป็นเมียพี่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ พ่อเพิ่งตาย พี่เอาศพพ่อไปเก็บก่อนเถอะจ้ะ
ไม่เก็บหน้าด้านอยู่ก็อยู่ไป
พี่เสือก
หน้าด้านอยู่ก็อยู่ไปเลย
ไม่เก็บกูไง
พี่ต้องการอะไร
ไม่เก็บกูไง
ไม่เก็บ
โอ้ กูเดินเข้าเองก็ได้กูมีขา นี่แม่ดีนะที่มันลวกแค่ขาน่ะโอ้แต่ขึ้นมาอีกนิดนะสุกกินได้พอดีแล้วมั้ง
อะไรกินได้อ่ะ
ขาอ่อนกูนี่ไง
มีขาอ่อนด้วย
อยากเห็นไหมล่ะ
นะฮะไม่เอา
ฉันชอบมันน่ะ
แย่
นี่
ฉัน
พี่เสือ ฉันได้มีความแค้น
พี่ขอเถอะนะ
ขออะไร
เป็นเมียพี่
นี่พี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วไง
จริง
เอาอย่างนี้พี่รออยู่ที่นี่
ไม่เคยขอใครนะเว้ยขอมึงคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกแกขอเขาไปทั่ว ฉันก็เดินทางไปศิลานคร
ชอเลาะนะมึง
ไปค่ายนรสิงห์หน้าปานอีก7 วันฉันจะกลับมาถ้าฉันไม่กลับมาแสดงว่าฉันสุริฉันคนนี้ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ช่วยฉันเป็นก่อนแล้วค่อยไป เป็นเมียก่อนแล้วค่อยไป
บอกพี่เสือจงเชื่อจงช่วยเหลือเรื่องศพ รออยู่นี่7 วันสัญญา จะมาพบ อย่าหนีหลบ จากบ้าน น้องจะไป ตามหา
รีบกลับมาแล้วเว้ย
เมืองศิลานคร ไอ้พวก ศัตรูทาวรมันตัดตอน ต่อต้าน จะไปตามล่า ฆ่ามันทิ้ง ไอ้นรสิงห์ หน้าปาน
นี่ครับจะทำได้หรือไม่
สัญญา ฉันจะกลับมา